สวัสดีครับช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับก็กลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับกับการพาชมรถนะครับคลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันศุกร์ที่ 21 มีนาคม 2568 นะครับแล้วก็คลิปที่เราลงไว้จะลงไว้เมื่อวันจันทร์ที่ 24 มีนาคม 2568 นะครับนี่เผลอแป๊บเดียวก็ปลายเดือนละจะเข้าสู่เดือนเมษายนเทศกาลสงกรานต์กันละนะครับนี่ได้ชุ่มฉ่ำกันแน่นอนนะครับก็คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปชมรถ Isuzu D-Max Hi-Lander 4 ประตู 1.9 ZP เกียร์ธรรมดา 6 สปีด สีเทาโอเพคใหม่หรือว่าสีเทาแลมโบคันนี้เลยนะครับ คันนี้เป็นปี 2024 Euro 5 Max นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,020,000 บาทนะครับนี่1,020,000 บาทนะครับ แต่ถ้าคุณซื้อสีขาวมุกก็ 127,000 บาทนะครับนี่ส่วนต่างก็ 7,000 นะครับนี่คันนี้ 120,000 บาทนะครับนี่คันนี้เป็นตัว 1.9 นะครับนี่ใครที่ต้องการรถกระบะ 4 ประตูที่มีความประหยัดน้ำมันไม่แรงมากแล้วก็ภาษีถูกเงี้ยหรือใช้งานในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นใช้งานในเมืองใช้งานในส่วนตัวเงี้ยหรือใช้งานไปเที่ยวกับครอบครัว ไปเที่ยวตามต่างจังหวัดเนี้ยไปกรุงเทพก็ได้เชียงใหม่ก็ได้เงี้ยหรือตามต่างจังหวัดก็แล้วแต่ หรือทำมาค้าขายตามถนนคนเดินหรือตลาดนัดต่างๆ อย่างกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการรถกระบะ 4 ประตูราคาประหยัดเนี้ยรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่1,020,000 บาท ก็ถือว่าพอคุ้มเหมือนกันนะครับนี่ได้เครื่อง 1.9 ทั้งประหยัดน้ำมันแล้วก็ภาษีถูกถือว่าสุดยอดไปเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปรับชมสเปคของรถรุ่นนี้กันเลยนะครับ เริ่มจากไฟหน้านะครับนี่ไฟหน้าในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ Isuzu Vision by LED ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกัน Follow Me Home ก็มีมาให้ทุกรุ่น เปิดปิดปรับระดับไฟหน้าก็มีมาให้ครบเหมือนกันนะครับนี่เปิดปิดปรับระดับไฟหน้าก็มีนะครับ ก็ให้ความสว่างที่ชัดเจนนะครับในยามค่ำคืนนะครับนี่แล้วก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นได้ทั้งไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Super Daylight ไฟหรี่ตอนกลางคืน แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับถือว่า สุดยอดไปเลยนะครับนี่ แล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นดีไซน์ใหม่แบบ 3 dimension นะครับสี Silky Silver Dark Grey นะครับตรงนี้เป็นสีเงินนะส่วนตรงรูปทรงเขี้ยวก็จะเป็นสีเทา Dark Grey อย่างเงี้ยนะครับนี่ให้ความสวยงามแล้วก็ดุดันยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็รังผึ้งด้านในก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็กันชนหน้าก็จะเป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยสีเดียวกับตัวรถออกแบบให้มีความดุดันเท่ลงตัวเลยทีเดียวนะครับนี่ แล้วก็กรอบไฟตัดหมอกก็จะเป็นดีไซน์ใหม่สีดำด้านแบบนี้เลยแล้วก็มี air curtain ด้วยช่วยในเรื่องของ aerodynamic ต้านลมได้ดีประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะครับไฟตัดหมอกในรุ่นนี้เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED จากโรงงานนะครับมีสว่างชัดเจนเมื่อทัศนวิสัยที่ไม่ดีแน่นอนอย่างฝนตกหมอกลงจัดเนี่ยแต่สภาพอากาศปกติก็อย่าไปเปิดเล่นเด็ดขาดนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูโดยรวมกันเลยเนาะ นี่โดยรวมถือว่าสวยงามและดุดันดีนะสำหรับรุ่น Hi-Lander นะครับนี่สวยงามดุดันและมีมิติที่ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็โป่งซุ้มล้อก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งหน้าและหลังเลย แล้วก็ล้อในรุ่นนี้นะครับถูกออกแบบให้เป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยแบบ Turbine Spiral นะครับล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วดีไซน์แบบ Turbine Spiral สวยงามแบบนี้เลยสี two-tone ปัดเงานะครับพร้อมยาง 265/60 R18 ของ Bridgestone Dueler High Terrain นะครับนี่ล้อ 18 นิ้วลายนี้ถือว่าให้ความสวยงามแล้วก็หรูหราได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้ตัว Hi-Lander 4 ประตูนั้นน่าใช้ยิ่งขึ้นเลยนะครับดิสเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนส่วนด้านหลังยังคงเป็นดรัมเบรกนะครับ แล้วก็ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สนะครับนี่ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบแหนบซ้อน 3 แผ่นพร้อมโช้คอัพนะครับนี่ แผ่นบังโคลนก็มีทั้งคู่หน้าและคู่หลังเหมือนเดิมนะครับนี่ ตัวบันไดข้างก็จะเป็นสีดำด้านตรงเนี้ยนี่ที่พลาสติกตรงนี้เลยแล้วก็แถบตรงนี้เป็นแถบสีเงินดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยให้ก้าวขึ้นลงมั่นคงแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ โลโก้ Hi-Lander เป็นแบบโครเมียมนะครับติดอยู่ที่แก้มรถนี่เลยสำหรับโลโก้ Hi-Lander นะครับนี่ติดอยู่ที่แก้มรถถือว่าสวยเด่นเลยนะครับกระจกมองข้างในรุ่นนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างแบบสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านนะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED ที่อยู่ตรงนี้เลยนี่ สามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าได้เพื่อความสะดวกต่อการใช้งานนะครับกระจกบานหน้าเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัยพร้อมแถบกรองแสงนะครับ ใบปัดน้ำฝนก็เป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้แต่ตัวก้านใบปัดนั้นเป็นแบบ built-in นะครับนี่พร้อมที่ฉีดน้ำล้างกระจกบนก้านปัดนะครับนี่ปัดได้สะอาดหมดจดและไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่แน่นอนแต่ว่าวิธีการยกนั้นศึกษาได้จากคู่มือนะครับเพราะว่าจะยกไปซีซัวไปมันก็จะเกิดความเสียหายอย่างเงี้ยนะครับนี่ เสาอากาศก็เหมือนกับ D-Max ทุกรุ่นเลยเป็นเสาอากาศทรงสั้นมาตรฐานนะครับรับสัญญาณได้อย่างชัดเจนแล้วก็สามารถพับเก็บได้อย่างที่เห็นนี่เลย ที่มือจับเปิดประตูรถด้านนอกก็จะเป็นสีโครเมียมทั้ง 4 บานเลยให้ความหรูหรามากยิ่งขึ้นพร้อมกับปุ่ม Smart Keyless ที่อยู่บานคู่หน้าตรงนี้นี่สามารถล็อกและปลดล็อกได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับโดยจะทำงานร่วมกับกุญแจรีโมท Smart Key Isuzu Genius Entry นะครับ เสา B เป็นแบบสีดำนะครับเสา B เป็นแบบสีดำนะครับการตกแต่งกรอบหน้าต่างก็จะเป็นแถบสีดำทั้งหมดเลยนะครับตามปกติของ D-Max นะครับ และก็มิติตัวรถตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างจนถึงด้านหลังนะครับมิติภายนอกยาว 5,280 มิลลิเมตรกว้าง 1,870 มิลลิเมตรและความสูงอยู่ที่ 1,790 มิลลิเมตรและก็ระยะฐานล้ออยู่ที่ 3,125 มิลลิเมตรนะครับนี่ 3,125 มิลลิเมตรถือว่ายาวมากๆเลยนะครับแล้วก็ความกว้างช่วงล้อ อยู่ที่ 1,570 มิลลิเมตรนะครับเท่ากันเลยแล้วก็ระยะความสูงจากตัวรถถึงพื้นหรือว่า ground clearance นั้นอยู่ที่ 240 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็มิติกระบะยาว 1,495 มิลลิเมตรกว้าง 1,530 มิลลิเมตรและสูง 490 มิลลิเมตรก็ยังเหมือนเดิมทุกประการเลยนะครับนี่ แต่เป็น minor change ที่สวยงามจริงๆนะครับนี่ล้อและยางด้านหลังก็ไซส์เดียวกับล้อหน้าเลยนี่ ระบบกันสะเทือนหลังมีเป็นแหนบซ้อน 3 แผ่นนะครับแหนบซ้อน 3 แผ่น พร้อมกับโช้คอัพด้วยนะครับนี่ทำให้รองรับการบรรทุกได้ดียิ่งขึ้นเลยนะครับเกาะถนนนุ่มนวลทุกเส้นทางเลยทีเดียว โครงสร้างแชสซี Dynamic Drive Platform ก็แข็งแรงทนทานเลยทีเดียวนะครับนี่ แล้วก็ไฟท้ายในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED แบบ Triple Armor ดีไซน์ใหม่สวยงามแบบนี้เลย รูปทรงตัว L แบบนี้สำหรับฝั่งนี้นะ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็น รูปทรง L จริงเงี้ยนี่รูปทรงตัว L จริง ส่วนด้านขวาก็เป็น L กลับเงี้ยถือว่าสวยงามดีนะ และดูแปลกตาดีนะครับ ก็ทั้งไฟหรี่ไฟเบรกเป็นแบบ LED แต่ว่าไฟเลี้ยวและไฟถอยจะเป็นหลอดไส้ธรรมดาเหมือนเดิมนะครับนี่ กระจกบานหลังก็มีไลฝ้ากระจกหลังมาให้ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะครับ พื้นที่กระบะท้ายก็ประมาณนี้เลย ด้วยความที่เป็นรถ 4 ประตูนะครับ รองรับการบรรทุกได้ดีเลยนะครับนี่ แล้วก็ฝาท้ายกระบะก็จะเป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย พร้อมสปอยเลอร์ในตัวนี่เส้นสายดูสวยงาม และมีมิติที่ชัดเจนดีนะครับโลโก้ Isuzu D-Max เป็นแบบโครเมียมนะครับสำหรับโลโก้ Isuzu D-Max นะครับ แล้วก็ที่มือจับเปิดฝาท้ายกระบะก็จะเป็นสีโครเมียม แล้วก็กล้องมองหลังจากโรงงานถอยจอดมั่นใจปลอดภัยแน่นอนนะครับนี่ โลโก้ ZP นี่ ส่วนกันชนท้ายก็เป็นแบบ built-in integrated แบบนี้ built-in ติดมากับตัวรถแบบนี้เลยนี่ลักษณะแบบนี้เลยนี่ ก็ให้ก้าวขึ้นลงมั่นคงแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ ตัวกันชนท้ายก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็พลาสติกด้านบนเป็นสีดำด้านอย่างเงี้ยนะครับนี่ นี่ให้ดูด้านหลังกันเลย ด้านหลังก็ถือว่าสวยงามดีแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ สวยงามตั้งแต่ด้านหน้าจรดด้านหลังเลยทีเดียวนะครับ ระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้ก็จัดเต็มไม่แพ้กันนะครับ ทั้งระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA เข็มขัดนิรภัย 3.5 ที่นั่ง พร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติสำหรับเบาะคู่หน้านะครับถุงลมนิรภัย SRS คู่หน้า 2 ตำแหน่งนะครับ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว ESC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TCS ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน HDC หรือว่า Hill Descent Control นั่นเองนะครับ สัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน ระบบปลดล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อถุงลมนิรภัยทำงาน และระบบปลดล็อกประตูจังหวะเดียว One Motion Unlock นะครับนี่สัญญาณการขโมยโครงสร้างตัวถังเสริมเหล็ก Ultra High Tensile แล้วก็คานเหล็กนิรภัยด้านข้างนะครับนี่รุ่นนี้รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดก็ 6.1 เมตรนะครับนี่ 6.1 เมตรนี่โอ้โหถือว่าสุดยอดไปเลยนะ ระบบความปลอดภัยก็ถือว่าให้มาดีเหมือนกันเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับ ว่าภายในห้องโดยสารจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไป ตึง นี่ภายในห้องโดยสารก็จะเป็นโทนสีดำแบบนี้เลย ถือว่าให้ความสวยงามหรูหราดุดันกว้างขวางนั่งสบายดีนะบรรยากาศดีมากๆเลยในแบบฉบับ Isuzu D-Max Hi-Lander 4 ประตูได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ แผงประตูก็จะตกแต่งด้วยบุหนัง soft touch สีดำลายมิอุระดีไซน์แบบนี้เลย แล้วก็การตกแต่งลายดาบด้านข้างที่เป็นโทนสีเงินแบบเนี้ยนี่สลับกับสีดำด้านที่พักแขนข้างประตูก็เป็นบุหนังสีดำโดยได้ด้วยสีเงินที่มือจับเปิดประตูรถด้านในก็จะเป็นสีเทา smoke silver เงี้ยหรือว่าสีเงิน smoke silver ก็ได้ที่ล็อกและปลดล็อกประตูพร้อมระบบปลดล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อถุงลมนิรภัยทำงานนะครับ แต่ควบคุมกระจกไฟฟ้าก็จะเป็นแบบสีดำเงากระจกไฟฟ้าและ central lock พร้อม speed auto lock ก็มีมาให้เหมือนกันแต่น่าเสียดายคือระบบออโต้และกันหนีบ Jam Protection มีเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับส่วนด้านซ้ายก็ปรับองศากระจกมองข้างซ้ายขวา แล้วก็กดพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าอย่างที่เห็นนี่เลยนะครับนี่อันนี้ช่องวางหนังสือวางเอกสารโบชัวก็ได้ ช่องวางขวดน้ำขนาดใหญ่ก็มีลำโพงในรุ่นนี้มีทั้งหมด 8 ตำแหน่งนะครับนี่มีบนเพดานด้วยนี่ดังกระหึ่มแน่นอนนะครับนี่ เบาะนั่งในรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งแบบกึ่งหนังแท้สีดำโดยได้ด้วยสีเงินดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยทุกที่นั่งเลยนะเป็นเบาะนั่งแบบกึ่งหนังแท้สีดำโดยได้ด้วยสีเงินนะครับนี่ ก็สวยงามสปอร์ตดีนะนั่งสบายนุ่มนวลโอบกระชับรับสรีระได้ดีทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าได้เป็นอย่างดีเพราะมีการออกแบบปีกตรงนี้นี่ทำให้เราสามารถนั่งได้สบายโอบกระชับรับสรีระได้ดีแล้วก็นั่งสบายไม่ร้อนด้วยเพราะมี Cool Max ช่วยลดการสะสมความร้อนนะครับนี่ตรงกลางก็เป็นลายมิอุระดีไซน์ดีไซน์สวยงามดีนะครับ การปรับเบาะนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางสำหรับฝั่งผู้ขับขี่ แต่น่าเสียดายก็คือฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ายังคงเป็นแบบ manual เลื่อนเอนได้เหมือนเดิมนะครับ การดีไซน์คอนโซลด้านหน้าถือว่าสวยงามดีนะ ดูหรูหรา โดดเด่นและชัดเจนเลยในแบบฉบับ Isuzu D-Max Hi-Lander 4 ประตูได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ พวงมาลัยในรุ่นนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังสีดำเดินได้ด้วยสีเงินดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย เป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตสามก้านดีไซน์แบบนี้แป้นพวงมาลัยก็ดีไซน์ใหม่ด้วยปรับระดับได้ 4 ทิศทางเหมือนเดิมนะครับ สูงต่ำเข้าออกนะครับนี่ปรับระดับได้ 4 ทิศทาง สูงต่ำเข้าออกก็ดีมากๆเลยนะครับ โลโก้ Isuzu แบบโครเมียม ส่วนแถบตรงนี้ก็เป็นแถบสีโครเมียมนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นปุ่ม multifunction สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง และการรับสายโทรศัพท์คำสั่งเสียงที่พวงมาลัยนะครับนี่ ส่วนด้านขวาก็เป็น Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ เพิ่มความเร็วลดความเร็วยกเลิก แล้วก็ปรับเซตการตั้งค่าของจอ MID นะครับนี่ ใบปัดน้ำฝนเป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้นะครับนี่อันนี้เปิดปิดไฟหน้า ปรับระดับไฟหน้า เปิดปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เปิดปิดไฟตัดหมอกนะครับ ปุ่ม Push Start ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนี่สตาร์ทเครื่องยนต์ได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส โดยจะทำงานร่วมกับกุญแจรีโมท Isuzu Genius Entry พร้อมระบบ Immobilizer ป้องกันการสตาร์ทเครื่องยนต์โดยกุญแจปลอมนะครับ สัญญาณการขโมยก็มีมาให้เหมือนกัน แต่ว่ากุญแจ Isuzu Genius Entry นั้น ถ้าอยากได้ที่มีฟังก์ชัน Remote Engine Start ต้องไปรุ่นนี้ที่เป็นเกรด M เกียร์ออโต้นะครับถึงจะได้นะครับ แต่รุ่นนี้ไม่ได้นะครับนี่ไม่มีเพราะไม่มีมาให้นะครับ แล้วก็ ช่องแอร์ทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า แล้วก็ฝั่งคอนโซลด้านหน้า 2 คู่หน้าตรงนี้เลยมาพร้อมการตกแต่งแถบสีดำเงา แล้วก็มีแผ่นกรองอากาศ PM 2.5 มาให้ทุกรุ่นนะครับ เย็นสบายสุขภาพดีแน่นอน การตกแต่งแถบคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นแถบสีเงิน ลายมิอุระดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยนะครับ มีช่องวางแก้วน้ำทั้งฝั่งผู้ขับขี่ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าครบเลยนะครับนี่อันนี้ปุ่ม DPF นะครับปุ่มไล่เขม่าไอเสียของเครื่องยนต์นะครับ ก็จอดที่โล่งๆ เปิดใช้งานได้เลยเพื่อทำการ regen นะครับ แต่ถ้าขับรถออกไปไม่ต้องตกใจนะ มันก็จะทำงานเองโดยอัตโนมัตินะครับ ไฟสถานะ DPF จะโชว์ที่จอ MID 7 นิ้วแบบนี้เลย อันนี้ระบบควบคุมการทรงตัว VSC ป้องกันล้อหมุนฟรี TCS นะครับนี่ อันนี้ปรับระดับไฟหน้าสูงต่ำ4 ระดับก็คือระดับ 0 ถึงระดับ 3 เนี้ย อันนี้กล่องฟิวส์นะครับนี่กล่องเก็บของอะไรก็ได้เงี้ย ที่เปิดฝากระโปรงรถนะครับนี่อยู่ตรงนี้แล้วก็ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับนี่เปิดฝากระโปรงรถก็อยู่ตรงนี้ มือจับขึ้นรถก็มีทั้งหมด 7 ตำแหน่งนะครับนี่ขึ้นได้ง่ายสบายๆเลย มาตรวัดเรืองแสงในรุ่นนี้ก็จะเป็นมาตรวัดเรืองแสงแบบ Super Vision ดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย ฝั่งซ้ายเป็นมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์ ส่วนฝั่งขวาเป็นมาตรวัด อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นของเครื่องยนต์แล้วก็อัตราปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถังนะครับ แล้วก็จอแสดงข้อมูลการขับขี่ MID รวมถึงมาตรวัด กิโลเมตรเนี้ยก็อยู่ในชุดเดียวกันเลย เป็นจอ เป็นจอดิจิตอลขนาด 7 นิ้วนะถือว่าสวยงามมากๆเลย แล้วก็แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับนี่ แล้วก็วัสดุแผงคอนโซลด้านบนก็จะตกแต่งด้วยบุหนัง soft touch สีดำเดินได้ด้วยสีเงินนะครับมีช่องเก็บของด้านบนมาให้ด้วยมีช่องวางพระเครื่องนี่ ช่องเก็บของด้านบนหรือช่องวางพระเครื่องก็ได้นะครับมีปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉิน ช่องเก็บของด้านบนแล้วก็ช่องเก็บของด้านล่างนะครับก็เก็บของได้อเนกประสงค์หลากหลาย แล้วก็เก็บคู่มือการใช้รถของ Isuzu ได้ด้วยนะครับคู่มือการใช้รถของ Isuzu แนะนำว่าถ้าอ่านเสร็จแล้วเก็บไว้ในนี้ดีกว่า ถือว่าสำคัญและมีความจำเป็นมากนะครับอย่าทำหายนะครับนี่ระบบความบันเทิงในรุ่นนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วดีไซน์ใหม่สวยงามแบบนี้เลย สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้ด้วยนะครับนี่เชื่อมต่อความสุขและความบันเทิงได้ทุกการเดินทางแน่นอนเลยทีเดียวนะครับนี่แอร์ในรุ่นนี้เป็นแอร์แบบออโต้2โซนแยกอิสระซ้ายขวานะครับใช้งานง่ายสะดวกสบายเย็นสบาย ปรับอุณหภูมิซ้ายขวาได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะครับนี่เย็นสบายแน่นอนนะครับแล้วก็ช่องเสียบ power outlet 12 โวลต์ 120 วัตต์ก็ให้มา 1 ช่องตรงนี้เลย ช่องเสียบ USB ก็มีมาให้แค่ช่องเดียวและเป็น Type C ด้วยนะครับสำหรับช่องเสียบ USB อันนี้ที่แจ้งเตือนการทำงานของถุงลมนิรภัย Passenger Airbag นะครับนี่เตือนคาดเข็มขัดนิรภัยต่างๆเนี่ยนะครับนี่อันนี้ช่องวางโทรศัพท์มือถือ อันนี้ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน HDC หรือ Hill Descent Control นะครับก็ใช้งานได้เลยเผื่อลงทางลาดชัน โดยไม่จำเป็นต้องแตะเบรกนะครับ กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนอ่ะยังป๊อกแป๊กเหมือนเดิมเป็นแบบ manual ธรรมดานะครับนี่ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารทั้งบริเวณด้านหน้านี่แล้วก็บริเวณด้านหลังจะคงเป็นหลอดสีส้มธรรมดานะไม่ได้เป็นหลอด LED แต่อย่างใดกล่องเก็บแว่นตาก็เก็บแว่นตาได้จากกล่องนี้ได้สบายๆเลย ที่แผงบังแดดทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า เป็นวัสดุหุ้มผ้าและ PVC สีดำนะครับ ก็มีช่องเสียบเอกสารมาให้ด้วยที่ฝั่งผู้ขับ แล้วก็มีกระจกส่องแต่งหน้านี่ มีกระจกส่องแต่งหน้ามาให้ด้วยนะนี่มีกระจกแล้วก็ไฟมาให้ด้วยนี่ คุณผู้หญิงต้องการแต่งหน้า ก็เปิดกระจกและส่องแต่งหน้าได้ตามอัธยาศัยของท่านนะครับ นี่ อันนี้ก็มีเนาะก็ให้ดูกันคร่าวๆเลยนะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับมีเกียร์ธรรมดา 6 สปีด เข้าเกียร์ง่าย ขับสบาย ขับสนุกเร้าใจ ราบรื่นทุกการขับขี่เลยทีเดียวสำหรับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะนี่เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ของ Isuzu นะครับนี่ก็พร้อม Overdrive ถึง 2 ตำแหน่งที่เกียร์ 5 และเกียร์ 6 แล้วก็มี Genius Sport Shift ไฟบอกตำแหน่งเกียร์และแจ้งเตือนให้เปลี่ยนเกียร์ในรอบและความเร็วที่เหมาะสม เพื่อประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันได้ดีเยี่ยมแล้วก็ใต้หัวเกียร์นั้นมีวงแหวนเพื่อดึงเข้าเกียร์ถอยหลังอย่างเงี้ยนะครับนี่อ่ะอย่างนี้แหละนี่ ภาพด้านหลังก็จะแสดงที่จอโดยอัตโนมัตินะครับนี่มีวงแหวนแบบนี้ทำให้การเข้าเกียร์ถอยหลังนั้นถูกต้องแม่นยำแล้วก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับนี่อัตราทดเกียร์เกียร์ 1 4.942 เกียร์ 2 2.686 เกียร์ 3 1.527 เกียร์ 4 1.000 เกียร์ 5 0.749 เกียร์ 6 0.634 แล้วก็เกียร์ถอยหลัง 4.597 อัตราทดเฟืองท้ายต่อ 1 4.100 ครับนี่ อัตราทดเกียร์ถือว่าดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมแน่นอน เบรกมือยังคงเป็นเบรกมือแบบ manual ธรรมดานะตามสไตล์รถกระบะอันนี้ช่องวางแก้วน้ำที่คอนโซลกลางวางของกระจุกกระจิกเล็กน้อยอย่างเงี้ยนะครับนี่ที่พักแขนตรงกลางก็เป็นบุหนังสีดำเดินได้ด้วยสีเงินแล้วก็มีช่องเก็บของตรงกลางมาให้ด้วยนะครับนี่ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกันเลยนะครับไป นี่ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็ถือว่ากว้างขวางดีนะแล้วก็นั่งสบายด้วยเวลาเดินทางไกลๆนั่งสบายทุกการเดินทางทั้งครอบครัวหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับนี่ แผงประตูด้านหลังก็จะประมาณนี้ เบาะนั่งฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็วัสดุเหมือนกับเบาะคู่หน้าเลยเป็นแบบกึ่งหนังแท้สีดำโดยได้ด้วยสีเงินพร้อมลายมิวรัสดีไซน์ที่ตรงกลางดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยมีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ISOFIX ทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็ที่พักแขนตรงกลางก็เป็นบุหนังสีดำพร้อมที่วางแก้วน้ำ2แก้วด้วยนะครับแล้วก็สามารถปรับพับแยกอิสระได้ถึง 60 ถึง 40 ได้อันนี้ขึ้นแบบ 60 นะครับส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็น 40 เงี้ยนะครับนี่ แล้วก็พื้นตรงนี้เป็นช่องเก็บอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงต่างๆให้มาทั้ง2ช่องเลยนะครับนี่ ก็นั่งสบายดีนะนั่งสบายนุ่มนวลดีเลยนี่ นั่งสบายนุ่มนวลมากๆการเอนก็ดีมากๆเลยนะครับนั่งสบายทุกการเดินทางแน่นอนคุณภาพฟองน้ำก็ดีพื้นผิวสัมผัสก็ดีมากๆเลยนะครับนี่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ช่องแอร์ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนี่พร้อมการตกแต่งแถบสีเงินแบบนี้เลยเย็นสบายแน่นอนช่องแอร์ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังแล้วก็มีช่องเสียบ USB Type C ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังมาให้1ช่องนะครับนี่ตรงนี้เลย อันนี้หลุมวางของอะไรสักอย่างเนาะกระเป๋าใส่ซองเอกสารหนังสือต่างๆมีทั้งฝั่งเบาะคนนั่งแล้วก็เบาะคนขับแต่ฝั่งเบาะผู้โดยสารตอนหน้านั้นมี ที่แขวนของหรือที่แขวนตุกกับข้าวรับน้ำหนักได้4กิโลกรัมนะครับ โอเคครบถ้วนกระบวนความนะครับมีภายในห้องโดยสารถือว่าหรูหรากว้างขวางสะดวกสบายฟังก์ชันการใช้งานก็ถือว่าพอจัดเต็มอยู่นะสำหรับรุ่นนี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ Isuzu 1.9 DDI Blue Power Gen 2 ขนาด 1,900 cc นะครับ 1.9 DDI Blue Power รหัส RZCE TC VGS Turbo Intercooler 4 สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์วนะครับให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้า 110 กิโลวัตต์ที่ 1,600 รอบต่อนาที และบีสูงสุด 350 นิวตันเมตรที่ 1,800 ต่อ 2,600 รอบต่อนาทีนะครับนี่แล้วก็ VGS Turbo Intercooler ขนาดใหญ่ทำให้ประสิทธิภาพอัดอากาศได้ดีตอบสนองดียิ่งขึ้นประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะครับนี่แล้วก็สามารถรองรับน้ำมันดีเซลทั่วไปจนถึงน้ำมันดีเซล B20 ได้ด้วยนะครับนี่ถือว่าแรงจริงประหยัดจริง ทนทานบำรุงรักษาง่าย แกร่งขึ้นในทุกมิติค่าบำรุงรักษาต่ำรักษาสิ่งแวดล้อมผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 นี่มี หม้อเบลเลอร์แบบนี้เป็นระบบบำบัดไอเสีย DPF นะครับนี่จะอยู่ตรงกลางนี่นะส่วนด้านบนก็จะเป็นท่อ cat อย่างเงี้ยนะครับนี่แล้วก็รับประกัน 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อนแล้วก็อย่าลืมนำรถเข้าเช็คตามระยะที่ศูนย์บริการ Isuzu ทุกๆ 6 เดือนหรือประมาณ 10,000 กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อนเพื่อยืดอายุการใช้งานของรถท่านได้อย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็คือเครื่องยนต์ Isuzu 1.9 DDI Blue Power Gen 2 นะครับนี่150 แรงม้า 350 นิวตันเมตรถือว่า ทั้งแรงทั้งประหยัดแล้วก็ภาษีถูกเลยทีเดียวนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปถึงช่วงสุดท้ายกันเลยนะครับ จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการพาชมรถ Isuzu D-Max Hi-Lander 4 ประตู 1.9 ZP เกียร์ธรรมดา 6 สปีด สีเทาโอเพกใหม่หรือว่าสีเทาแลมโบใหม่ในราคาค่าตัว 120,000 บาทนะครับ120,000 บาท แล้วก็ตัวถังสีขาวมุกก็ 127,000 บาทนะครับนี่ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้เหมือนกันนะเห็นแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานระบบความปลอดภัยก็ยังพอจัดเต็มอยู่แล้วก็ได้เน้น แล้วก็ได้เครื่อง 1.9 ภาษีก็ถูกด้วยนะครับนี่ประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับโชว์รูมทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกสารเด็กตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่อนุญาตอนุเคราะห์อำนวยความสะดวกให้เราได้ถ่ายคลิปรถคันนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกสารเด็กตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครจะมาแวะมาชมรถอีซูซุสักคันหรือสนใจรถอีซูซุสักคันทั้ง D-Max Mu X หรือว่ารถบรรทุกประมาณนี้หรือว่ามาทดลองขับรถอีซูซุก่อนการตัดสินใจซื้อกันก่อนก็ได้หรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อรถอีซูซุหรือโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษต่างๆนะครับก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกสารเด็กตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับโทรศัพท์ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ 053-244-671-7 ตามที่อยู่ด้านล่างนี่เลยจะมีที่ปรึกษาการขายขอให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษแล้วก็กิจกรรมดีๆเขามีให้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับที่นี่ทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกสารเด็กตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มาที่นี่กันได้ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความเต็มใจและเป็นกันเองอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับถ้าได้หากผิดพลาดประการใดพูดผิดตกประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวาจาใดไม่สุภาพกริยาใดไม่สุภาพก็ต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และคลิปหน้าผมจะมีรถรุ่นไหนมานำเสนอ หรือมีคลิปพาไปเที่ยวที่ไหนมีคลิปอะไรมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้ง ก็รอติดตามกันได้แล้วก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม Facebook NaiNook Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยกันทุกท่าน โชคดีปีงูปีมะเสงนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ